ผู้แสวงหา ทางออก จากการบังคับควบคุม สั่งการ จากกิเลสโลภโกรธหลงซึ่งเป็นธรรมไม่รัก ไม่เมตตาไม่เอื้ออาทรไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม เป็นผู้ที่ พบทางออก ดังตัวอย่างของ ผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ ที่ท่าน รู้ถึงวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ที่ถูกบังคับ ให้เกิดแก่เจ็บตาย จากธรรมกิเลส ท่าน มุ่งหาทางออก ซึ่งเกิดจากการ ดึงดูดบ่อเกิด ของศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่อยู่ในตัวของท่าน อยู่ในทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดซึ่งกันและกัน เพื่อให้ เป็นวงจร หยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พัฒนาปรับปรุงธรรมทั้งหมด ธรรมกิเลส โลภโกรธหลง ซึ่งเป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด ไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทร ไม่ปลอดภัยไม่อโหสิกรรม ให้เกิดเป็นธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ ทำให้ ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร หาทางหลุดพ้น จากกิเลสโลภโกรธหลง ผู้ตรัสรู้แล้วเองโดยชอบ ท่านอดทน คือบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประสบความสุขสำเร็จ หลุดพ้นจาก ธรรมกิเลสโลภโกรธหลง ซึ่ง บังคับให้เกิดแก่เจ็บตาย ทำให้ท่านรู้ว่า เกิดแก่เจ็บตายไม่ใช่ปกติ ของ คนสัตว์สิ่งของ เป็นการบังคับควบคุมสั่งการ ที่กระทำโดยกิเลสโลภโกรธหลง สร้างโครงสร้างกทมขอ โดยใช้ร่างกาย ของท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งมีวิญญาณธาตุไม่มีวิญญาณธาตุ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทาน ให้กิเลส ตั้งผังสำเร็จ ไหลเวียน อยู่ในตัวของทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ สร้างเป็นโครงสร้างกทมขอ เป็นโครงสร้างของกิเลส ที่อยู่ในตัว เป็นโครงสร้างของทอเทพบุตรเทพธิดาของกิเลส ม มัจจุความตาย ขอขันธะร่างกายที่ถูกทำลายด้วยกิเลส ออภิสังขาร ภัยพิบัติ ขาดแคลน ปัจจัยสี่ ทำร้ายทำลายร่างกาย ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อไม่ให้เป็นเส้นทางไม่ให้เป็นสื่อนำ ไม่ให้เป็นท่อทานไหลเวียน ของบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อให้เป็นเส้นทางเป็นท่อทานเป็นสื่อนำ ให้กิเลส ใช้ ในการเดินทาง รุกเข้าหาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เพื่อเปลี่ยนให้เป็นกิเลส เพื่อยึดธาตุ ทั้งละเอียดทั้งหยาบให้เป็นของกิเลส ซึ่งเป็นความหมาย ของการ ทำลาย จากกิเลส ทำให้ ร่างกายทุกท่อทานธรรม บารมีสามสิบทัศนี้ เสื่อมสภาพ ทำให้อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ หมดไป ไม่ให้ เป็นองค์ประกอบ ให้กับชีวิตเป็นยังอยู่ ของนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลส ทำให้เป็นผู้ไม่รู้ ไม่ตื่นไม่เบิกบาน ไม่ให้รู้ ถึงวงจร การเกิดแก่เจ็บตาย ในปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อย ปี คนสัตว์สิ่งของบางส่วน ไม่รู้ถึง การบังคับของกิเลส ที่ให้เกิดแก่เจ็บตาย ถูกกิเลสล่อลวง ปิดบังหลอกลวง ให้ อยู่ในวังวนของกิเลส ไม่รู้ ถึงการหยุด วงจร เกิดแก่เจ็บตาย ที่เกิดจากกิเลส ไม่รู้ว่าการหยุดไม่ให้เกิด ไม่ให้แก่ไม่ให้เจ็บไม่ให้ตาย จะต้องทำอย่างไร ไม่รู้ว่าวงจรเกิดแก่เจ็บตาย เกิดมาจาก การสร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ จากธรรมกิเลสโลภโกรธหลง เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียดไม่รักไม่เมตตาไม่เอื้ออาทร ไม่ปลอดภัย ไม่อโหสิกรรม ให้กับตัวเอง ให้กับนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งหมด ทุกส่วน ไม่รู้จักธรรมทั้งหมด ธรรม สร้างเลี้ยงรักษาควบคุมบังคับสั่งการ ธาตุทั้งละเอียดทั้งหยาบ ควบคุมบังคับสั่งการธาตุ ที่เป็นร่างกายของท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งแบบมีวิญญาณธาตุ แบบไม่มีวิญญาณธาตุ ธรรม บังคับควบคุมสั่งการ ให้ท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีชีวิตเป็นอย่างอยู่ไปตามธรรม ที่บังคับควบคุมสั่งการ ธรรม เกิดสงครามเบียดเบียนเปลี่ยนไปมา ระหว่างธรรมทั้งหมดอยู่ตลอดเวลา สงครามที่เรารับรู้ เป็นสงครามที่เกิดจากธรรม ที่เบียดเบียนเปลี่ยนไปมากันอยู่ตลอด เรายุติ วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ยุติสงคราม โดยยุติ การเบียดเบียนเปลี่ยนไปมา ยุติสงครามระหว่างธรรมทั้งหมด ทำให้สงครามที่เรารับรู้ ยุติ อย่างสมบูรณ์ทันที ตัวตนที่แท้จริงของเรา คือบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นเครื่องจักรพลังงานละเอียด รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ทำหน้าที่ งานอาชีพ ที่แท้จริง ดึงดูด บ่อเกิดณตำแหน่ง ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิดกับศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ของธรรมกิเลส เกิดเป็น ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรหน่วยใหม่ๆดึงดูดธาตุ ทั้งละเอียดทั้งหยาบ ให้เป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นปกติ ทานศีลสมาธิ ไม่มีวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ใดๆไม่มีสงคราม ทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศนี้ ไม่เบียดเบียน ไม่ทำร้ายทำลายตัวเองไม่ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน จากการบังคับควบคุมสั่งการสร้างเลี้ยงรักษา จากศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สงคราม การเบียดเบียน วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่การขาดแคลน อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่เกิดขึ้น นี้ เกิดจากการทำงานหน้าที่อาชีพที่สมบูรณ์ ที่ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมกิเลส ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมกิเลส ดึงดูดบ่อเกิด ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมกิเลสธรรมอัพยากตาธรรมาธรรมที่ไม่ใช่ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็น วิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ ที่เกิดขึ้น ในจักรวาลมนุษย์ เรา หยุดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นยังอยู่ทั้งหมดอย่างสมบูรณ์ จากการทำงาน ทำหน้าที่ ทำอาชีพที่แท้จริงของเรา ซึ่งเป็น เครื่องจักรพลังงานละเอียด บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รักเมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม ดึงดูดบ่อเกิด จากตำแหน่งศูนย์กลาง ดวงกลม ทุกหน่วยบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ดึงดูดบ่อเกิด ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทั้งหมดทุกธรรมของธรรมกิเลส ของธาตุ ให้เกิดเป็นธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรหน่วยใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ยุติ การดึงดูดบ่อเกิดของศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย ของธรรมกิเลส ซึ่งทำให้เกิดวิกฤตอุปสรรคปัญหาชีวิตเป็นอย่างอยู่ ให้หยุดอย่างสมบูรณ์ทันที พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พระเดชพระคุณ หลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์ มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง ได้นำให้พวกเราอดทน รักษารวบรวมธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ธรรมหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อหยุด การทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ของธรรมทั้งหมดทุกธรรม ประกอบเหตุสังเกตผล ทนเอาเถิดประเสริฐนัก จากการทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ของธรรมทุกธรรม ให้เกิดเป็นหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดขึ้นอย่างสมบูรณ์ ตลอดเวลาเป็นปกติ เรา ทำหน้าที่ ทำอาชีพ ทำงานที่แท้จริง จากการสังเกตอย่างละเอียด พิจารณาอย่างละเอียด ด้วยตัวของเราเองสังเกตอย่างละเอียดรวบรวม รักษาบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มีอยู่ในตัวของเรา มีอยู่ในร่างกายของทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรในร่างกายของคนสัตว์สิ่งของ ในอาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ซึ่ง เป็นท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร มีธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไหลเวียน อยู่ในตำแหน่งแกนกลาง เส้นทางสายกลาง ของทุกท่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่ในแกนกลางเส้นทางสายกลางของร่างกายคน ของสัตว์ของสิ่งของ ของร่างกายอาหาร ร่างกายเครื่องนุ่งห่ม ร่างกาย ที่อยู่อาศัย ร่างกายยารักษาโรค ร่างกายของ พลังงาน ทั้งละเอียดทั้งหยาบ มีกระแสธรรม บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ไหลเวียนอยู่เป็นปกติ ครูบาอาจารย์ของเรา นำให้เรา อดทน รวบรวมรักษาธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรสังเกตอย่างละเอียด พิจารณาอย่างรอบคอบ รวบรวม เฉพาะ บารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ด้วยการหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร นึกคิดรับรู้จดจ่อ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นปกติตลอดเวลา อดทนคือบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ศรัทธาเลื่อมใส พึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลาง ดวงกลม ปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลาง ดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรม ทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่า นิพพานธรรมใหญ่ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นปกติตลอดเวลา ดำรง ชีวิตเป็นยังอยู่ ที่เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ปีติเบิกบานกว้างขวาง ไม่อึดอัด ไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้างพระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษาผู้ควบคุมบังคับสั่งการ นิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทั้งหมดทุกส่วนทุกรายละเอียด อย่างสมบูรณ์ตลอดเวลาเป็นปกติ ความเป็นยังอยู่ ที่เป็นรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัยอโหสิกรรม หยุดความเป็นยังอยู่ ที่ไม่รักไม่เมตตา ไม่เอื้ออาทร ไม่อโหสิกรรม กับตัวเอง กับนิพพานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้เกิดการขาดแคลนอาหาร เครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัยพลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่หลอกลวงบังคับ ทำให้เกิดสงคราม การเบียดเบียน ระหว่างคนสัตว์สิ่งของ ที่แท้จริงแล้วเป็นพี่น้องกัน ถูกสร้าง ถูกเลี้ยงรักษา ถูกควบคุมบังคับสั่งการ จากศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้เกิดเป็นพ่อทานธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นพี่น้องกัน เป็นอาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่ไม่ ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน เรา อดทน ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา อย่างสะดวกราบรื่นง่ายดาย รวดเร็วครบถ้วนสมบูรณ์ อดทน ศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัยระลึกนึกคิดรับรู้ จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นอันหนึ่งอันเดียวกับศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมที่สร้างเลี้ยงรักษา ควบคุมบังคับสั่งการ ธรรมทั้งหมดทุกธรรมทุกนิพพาน ทั้งนิพพานธรรมที่ใหญ่กว่านิพพานธรรมใหญ่ สร้างที่สุดแห่งธรรมบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สร้างชาวศิวิไล สร้างยุคชาวศิวิไลบารมีสามสิบทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรไปพร้อมๆกับครูบาอาจารย์ของเรา